ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้พี่น้อง ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นกับแอดมินไมค์น้องไมค์เมโลดี้แอดมินคนสวยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะน้องได้ออกมาโพสต์ว่าจังซี่ คือว่าให้หนูคักแท้จ้าเพิ่นว่า
ผู้ใดว่าหยังให้ไผ
มาแต่ไสพญาผานเอาเห็นไปนี่ น้องไมค์เมโลดี้เพิ่นได้ออกมาโพสต์เมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมา
แอดมินไม่
แอดมินไมค์นี่ล่ะน้องไมค์คนสวยนี่ล่ะว่า
เออ
เพิ่นว่าจังซี่พญาผาน
อืม
คือว่าให้หนูคักแท้จ้าว่าซั่น นั่นก็คือมีคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเข้าไปคอมเมนต์ ให้กับแอดมินไม้ว่าจังซี่
เออ
ข่อยก็สิอ่านจักสิอ่านถือหรืออ่านบ่ถือพญาผาน เพราะว่าผู้พิมพ์กับพิมพ์บ่ถือคือกันก็อ่านตามนี่แหล้วเนาะ
เอออ่านไปตามเขาเขียนน่ะนะ
ใช่ค่ะเพิ่นว่าใช่ค่ะเพิ่นว่า คนคนนี้ที่ใจ บ่น่าไว้วางใจนางหน้าสวยก็จริง แต่จิตใจ ชองนางทะเยอทะยาน เอาหน้าตาหลอกล่อผู้ชายเข้าไว้รู้และมีแต่พวกผู้ชายโง่ๆเพิ่นว่า ที่ลุ่มหลงมองได้แต่แค่หน้าตาเพียงภายนอกของนางว่าสวยได้แค่นั้น ที่บ้าว่าหน้าสวยก็เอาที่สบายใจกับนางคนคนนี้นะอย่าหลงของเขานะ จะเสียใจถึงกับบ่รักบ่ห่วงตัวตนของตนนะ ถ้าหลงไหลในตัวเขา ของดีเขาจะมาปล่อยใส่นะ ระวังด้วยเตือนด้วยความหวังดี ห่วงใยกันเด้ออย่างโง่มองแค่เพียงว่าหน้าตาของเขาสวยงาม แต่จิตใจของเขาไม่ว่าสั่นเข้าใจบ่พญาผาน
อืม ผมข้อเข้าใจอยู่
พ่อเข้าใจอยู่แม่นบ่
เออ
อ้าวนั่นล่ะขนาดคอมเมนต์ก็ยังโอ้ยเนาะ กับ
บ่ได้ว่าให้ตั้งแต่แอดมินไม่เด้อกูสิบอกให้บ่ได้ว่าให้ตั้งแอดมินไม่
จักกะจักสีฟ้าว ฮะ เป็นจังได
ด่ากูพร้อมเด้นี่
เอาด่าเจ้าแนวใด
หืม
ด่าเจ้าแนวใด
พวกผู้ชายโง่ๆนี่ล่ะ
พอผู้ชายโง่ๆ
เออ
อ๋อที่มองว่านางสวยจังซี่บ่
แม่นข่อยว่าเขาสวย
แต่ว่าคิดในด้านบวกพ่อใหญ่สำหรับคอมเมนต์นี่เนาะ
เออ
สิว่าอย่างเดียว ถ้ามองในด้านบวกก็ยังมีส่วนดีอยู่
อืม
ก็ยังย่องว่าแอดมินไม้สวยอยู่
แม่น
แม่นบ่
แต่ว่าข่อยขอตำหนิแหน่เด้อ
ขอตำหนิแนวใด
อันเวลาพิมพ์ให้มันนั่นนี่ล่ะอ่านเบิ่งนำ
อย่าฟ้าวหลายติ
ทวนนำแหมครับอัน เวลาเราพิมพ์ไปมันบ่บางคำมันตกเด้
เยอะ
คำที่อยู่ใกล้กันน่ะโทรศัพท์มันจิ้มไปแล้วมันไปถือตัวอื่นความหมายมันเปลี่ยน
อ๋อให้ตรวจท่านก่อน
แม่น
ให้ตรวจท่านก่อนสิส่งกดส่งออกมา
แม่นเพราะว่ามันบ่ได้ยากแต่ผู้อ่านซื่อๆยากฮอดตุข่อย
แนวใด
ต้องมาเรียบเรียงใหม่มาแปลใหม่จังซี่น่ะ
ข่อยบ่เรียบเรียงเด้ข่อยอ่านตามเพิ่นเลย
บ่นั่นล่ะบัดทีนี้
ข่อยอ่านตามเพิ่นเลย
ความหมายมันเสีย
ความหมายมันเสียคือ <laughs> มาฟังแล้วบ่เข้าใจแม่นบ่
อืม บ่ใครเข้าใจแต่ว่าจับใจความก็สิประมาณว่า แอดมินไม่นี่อย่าไปเสียเราเด้อเรา
บ่ แล้วหน้าสวย
หน้าตาดีแต่ว่าเราหังจิตใจบ่ดี
เออแต่จิตใจของแต่จิตใจของนางทะเยอทะยานเอาหน้าตาหลอกล่อผู้ชายเขาไว้รู้แหละมีแต่พวกผู้ชายโง่ๆที่ลุ่มหลงมองได้แต่แค่หน้าตาเพียงภายนอกของนางว่าสวยได้แค่นั้นโอ้แต่ว่าถ้าสิเว้าไปแล้วสำหรับคนที่มีความทะเยอทะยานมันก็บ่แม่นว่าสิมีตั้งแต่ผลเสียพ่อใหญ่ถ้ามีความทะเยอทะยานนี่มันดีเด้พ่อใหญ่ผาน
เออ โง่ โง่กูยอมรับว่ากูโง่อยู่
ฮะ ยอมรับว่าโง่แม่นบ่โง่แนวใด
เออตัวพ่อใหญ่โลดไม่ตัวพ่อใหญ่โลดมีของเอียงกับมาปล่อยใส่ไข่ผู้เดียวโลด
ตัวพ่อใหญ่แหน่ติ เทิงกราบเทิงไหว้ให้มาตั๋วพ่อใหญ่แหน่ติพ่อใหญ่
<chuckles> แหม่ตัวนะ
พ่อใหญ่อยากถืกตั๋วว่าซั่นเถาะโอ้
แม่น
เอาจังซั่นละพี่น้องก็ถือว่าคอมเมนต์เนาะบางครั้งมันก็บ่งบอกถึงหลายๆอย่างบ่งบอกถึงตัวของคนที่คอมเมนต์เองนั่นล่ะวุฒิภาวะจังซี่แหมพ่อใหญ่ผาน
หูจักเพิ่นดีบ่หูจักเพิ่นละไป จังไปเว้าจังซี่
อย่าเพึ่งตัดสินคนจากแค่คลิปแค่8 นาที
บางเที่ยสิ่งที่เพิ่นถ่ายสิ่งที่เพิ่นสื่อสารออกมาบางครั้งมันเป็นคอนเทนต์ก็มีคือกัน
แม่นบ่
เออข่อยนี่แฮง โอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะมื้อนั้นข่อยก็ไปอยู่มื้อนั้นข่อยเห็นลาว แอดมินไม้โอ้ยแล้วตาหักเด้
กลับมารอบนี้หลายๆคนก็ว่าแอดมินมายน้องสวยขึ้นน่ารักขึ้นแต่ว่าหน้าตานอกจากว่าน้องหน้าตาสิสวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแอดมินมายถือว่าจังใดล่ะพ่อใหญ่อัธยาศัยดี
อืม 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 อืม
เวลาเห็นเฮาไปจังซี่เนาะน้องก็ยิ้มแม่สิเว้าบ่เว้าน้องก็ยิ้มตั้งแต่ไกลๆพุ่นล่ะก็ถือว่าผู้ที่ไปเห็นก็เกิดความอบอุ่นใจ
อืม แม่น
แม่นบ่ล่ะ
สำหรับผู้ที่คอมเมนต์ว่าให้เพิ่นนี่ก็สิ อีหยังอิจฉาเพิ่นบ่หรือจังใดก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่ามีคนเข้าไปกดความรู้สึกห่วงใยให้เพิ่นหลายหลายเด้
อืม
เออ
อ้าว
ห่วงใยก็คือว่าเจ้าเป็นหยังหลายบ่จังซี่นะ
ห่วงใยหนองไม้บ่เพิ่นหมายถึงห่วงใยหนองไม้บ่ส่งกำลังใจ
ข่อย น้องไม้ข่อยบ่เป็นห่วงเด้
ฮะ
ข่อยเป็นห่วงเลานี่แหล้ว
เป็นห่วงลาวแนวใด
ยาเบิดบ่ฮึจังใด
โอ้
ไปเอาพร้อมกันก็ได้เด้อข่อยสิไปอยู่เดือนหน้านี่
พ่อใหญ่คำผานก็สิไปเอาคือกันจังซี่บ่อ๋อ
แม่น อืม
หลังจากที่แอดมินไม้เพิ่นได้ออกมาโพสต์จังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็มี FC แฟนคลับนี่ล่ะ ใครแน่แต่มี FC คือเพิ่นว่าล่ะพ่อใหญ่ผานเขามาส่งกำลังใจให้น้องไม้หลายคือกันพ่อใหญ่ผาน
อืม อืม
บางคนก็บอกว่าฟ้องหมิ่นประมาทเพิ่นว่า
อืม
บางคนก็บอกว่าจังใดล่ะยอมให้ตั๋วครับเนี่ยมาแล้ว
นั่นเป็นคือกัน
ยอมให้ตั๋วครับเพิ่นว่าคือพ่อใหญ่คำผานเลย
เจ้านี่ก็ใจง่ายเลยเจ้านี่
หลายๆคนก็ว่าจังใดล่ะต้อง คนสิดังต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้เพิ่นว่า
อืม
อ้าวก็แล้วก็อีกหลายๆคอมเมนต์แต่ว่าส่วนมากก็สิจังใดล่ะพ่อใหญ่
อืม
ให้กำลังใจสำหรับแอดมินใหม่รวมถึงเฮาสองคนนำก็ขอส่งกำลังใจเนาะสิว่าไปแล้วสำหรับคนที่อยู่บนโลกโซเชียลมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องสำหรับคอมเมนต์แบบนี้มีทั้งคอมเมนต์บวกแล้วก็คอมเมนต์ลบแต่ว่าบางครั้งหลายๆคนก็ว่าคอมเมนต์ลบก็ผ่านไปแน่แต่บางครั้งมันก็คือว่าจิตใจของคนจังซี่แหมพ่อใหญ่มันก็บ่สามารถที่สิผ่านได้ทุกคอมเมนต์
อืม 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 อืม
แม่นบ่ล่ะบางเทื่อก็อยากระบายแน่คือจังล่าสุดนี่เฮาก็ถืกเด้พ่อใหญ่ผาด
คือ
ถือวางใดก่อน อันลงทุนแน่บ่วางใดก็พ่อใหญ่ผาน
หาว่าอันทุกข่อยบ่ลงทุน
บ่ลงทุนแนวใดพ่อใหญ่ผาน ขอเคลียร์ขอเคลียร์ไปพร้อมกับน้องไม้เลย
อัดคลิป
ว่าจังใด
4-5คลิปก็ใส่สุดเก่าอยู่
ใส่สูทเก่าอยู่ติ
ต้องบอกพี่บอกน้องไว้ก่อนว่า
ว่าจังใด
ที่จริงแล้วก็บ่แม่นคนร่ำคนรวยอีหยังดอก
ค่ะ
เออ ก็คือยามมาถ่ายจังซี่ ทุกข่อยก็ถ่ายสามสี่คลิป บางทีก็ถ่ายเทื่อเดียวเลยจังซี่แหม
เออ แล้วบัดนี้แล่นออกมาอยู่กลางทุ่งจังซี่ แม่นบ่ แล่นออกมาอยู่กลางทุ่งกลางท่า บางเทื่อก็ห่างจากหมู่บ้านเป็น 3 กิโล 4 กิโล เพราะว่าอีหยังพี่น้อง ถ่ายอยู่ใกล้บ้านบ่ได้ เพิ่นอยากไล่ เพราะว่าเสียงตุข่อยเสียงดัง
งวดก่อนผู้ใหญ่บ้านก็มาบอกอยู่
มาบอกว่าจั่งใดพ่อใหญ่ผาน
อันเวลาอัดคลิปอันหยังก็อย่าใส่อันแอคติ้งหลายพะนะ
เออ
กูไทบ้านเขาไปฟ้องผู้ใหญ่บ้าน
เอาเดี๋ยวนี้ อันพ่อใหญ่หนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้
เขาว่าผิดกัน
เพิ่นว่าจั่งซี้ อันเพิ่นว่าอันอีหยังก็เฮามายืนอัดคลิปแหม งัวเพิ่นบ่ได้กินน้ำเพิ่นว่า
เป็นหยัง
ข้าตั้งแต่ฟังสูอันเว้ากันพะนะ
ย้ายหนีเลย
งัวกูบ่ได้กินน้ำพะนะ เอา มันเป็นหยังคือบ่ได้กินน้ำพ่อใหญ่ เอา มันคาตั้งแต่ฟังสูเว้ากันเพิ่นว่า เอานั่นล่ะพี่น้อง
นั่นล่ะ กะบ่ได้เปลี่ยนปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เออ ที่จริงแล้วมันกะ มันใช้เวลาบ่โดนดอก เออ แล้วตุข่อยก็บ่ได้มีทีมงงทีมงาน บ่แม่นแต่หางเคียงเด้นี่
บางเทื่อคือจั่งว่าออกมาจากหมู่บ้าน 4-5 กิโล แล้วก็ออกมาอัดรอบเดียวสามคลิป สี่คลิปจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ซั่นให้ข่อยแก้เสื้ออยู่กลางทุ่งมันก็บ่เข้าท่าเด้พ่อใหญ่ผานแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เอาสำหรับผู้ที่คอมเมนต์เข้ามาก็บ่เป็นหยังดอก ก็ถือว่าเพิ่นเป็นการติเพื่อก่อ
สามคลิปสี่คลิปมันก็ธรรมดาอยู่ดอกพี่
จั่งใด
เออ ที่จริงแล้วก็เจ้าฮู้จักตัวตนที่แท้จริงของข่อย 4 มื้อข่อยก็บ่อาบน้ำพอเทื่อเด้
แม่นบ่
เออ
เออ ก็ถือว่าเป็นการติเพื่อก่อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยากเห็นเฮานั่นล่ะ ปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นล่ะ แต่ว่าก็อยากมาอธิบายสำหรับผู้ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา เพิ่นอาจสิบ่เข้าใจการเฮ็ดงานของเฮา
ที่จริงอยากใส่สูทเว้ากับพี่น้องพุ้นเด้
มันเป็นจั่งใดคือบ่ใส่หั่น
มันบ่มีเงินซื้อสูท
มันบ่มีเงินซื้อ อากาศมันก็ฮ้อนแม่นบ่
เออ
อากาศมันก็ฮ้อน
สูทบ่ล่ะ อย่าไปยืนหมอ อย่าไปยืนหมอ
แม่นหยัง
แม่เฒ่า แม่เฒ่า
แม่เฒ่าพ่อใหญ่คำผาน เห็นอันนี้
อย่าไปยืนหมอ สิตกสา
ลูกเขยมาอัดคลิป เห็นอัน
นี่เนาะนี่
เห็นเห็ดผอ
เสียงาเล่นอยู่นี่
เห็นเห็ดผอ ขี่รถมอไซค์เข้าไปเอาแม่เฒ่ามาเสียเห็ดผอพะนะเพิ่นว่า
โอ้ย อย่าสะใจถอดเร็วปานนั้นใส่กันนะ เสียจัง เป็นคนบ่ใจนะเนี่ย
จังซั่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับน้องมาย แอดมินมายคนสวยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ ต้องผ่านไปให้ได้ คนสิดัง จังซี่ล่ะพี่น้อง เอาจังซั่นล่ะ พ่อใหญ่คำผานไปเก็บเห็ดเผาะซอยแม่เฒ่าแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ